ตาหันมาหน่อย โอเค ไว้ได้แล้ว ดูสิมันตึงแล้ว ไม่ใช่
อันนี้ใช้ได้นะครับที่ใครอยากใช้
ตา
ลงก่อนก็ได้ครับลงก่อนก็ได้
ค่ะ อยู่บนเรือ
โอเค
ลอยหรือยังแม่
ลอยแล้วค่ะลอย
พยายามยืดเท้าไปด้านหลังครับอย่าให้ตัว อย่าให้หงายท้องครับ แล้วก็อันนี้ครับอมเข้าไปครับผม
ค่ะ
โอเคแล้วก็ลองก้มหน้าดูครับว่า snorkel มีปัญหาหรือเปล่า
ทำเลย
ก้มหน้ายาย
เดี๋ยวนะครับอันนี้มี
ก็บอกแอลเลยมันอยู่ในอันเนี้ยใน
ลองก้มหน้า
บัณฑิตอ่ะ
ยืดเท้าไปด้านหลังก้มหน้าได้เลย
แล้วก็ถ้าเป็นตัวที่แชร์ในเฟซบุ๊ก
ก้มหน้าดูก้มหน้าลองก้มหน้าดู
แม่ก้มหน้าเลยแม่ก้มเอาหน้าลงไปเลยจูงไปเลยแม่เห็นนะ
อันนี้นะ
หายใจทางปาก
แล้วก็ยังคุยกับแอลกับพี่บิ๊กอยู่เลยทำพร้อมกัน
พร้อม
นี่ถึงเวลาที่ฉันจะต้องบอกความจริงแล้วนะ คือจริงๆแล้วอ่ะฉันเป็นนางเงือกและนี่คือบ้านของฉัน เป็นยังไงล่ะสวยหรือเปล่า
เป็นนางเงือกไม่ต้องใส่ชูชีพ
สวยไหมคะสวยค่ะ
เดี๋ยว
ขอให้เรียนหนังสือเก่งๆให้เรียนหนังสือเก่งๆนะคะ
สาธุก่อนสาธุ
สาธุ
อยากได้อะไรอธิษฐานเลยลูก
สาธุ
สาธุอยากได้อะไรเขียน เขียนรูปหัวใจสิคะ ว้าวเขียนใหม่เขียนใหม่เขียนใหม่แล้ว เขียนรูปหัวใจให้แม่หน่อย เอาใหม่เอาใหม่ เขียนรูปหัวใจหน่อยได้ไหม เดี๋ยว วาดรูปอะไรเหรอคะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ ตรงนั้นแหละตรงนั้น แหละ ค่ะ อย่าลงน้ำไปแล้วเดินตรงไป เดินตรงไปอย่าลงน้ำ เห็นไหมเป็นรอยเท้าตัวเอง ยายมาสองผืนเหรอ ผืนที่น้องห่มคือผืนยาย
หมึกสดสด เพิ่งตกได้
อายุเอาจากกระเป๋านะหยีให้น้อง
เดี๋ยวจะดูนะปลาพลิกตัว เย้ เย้
ปลาทำไมทางขา หุบหน่อย
ปลากำลังว่ายน้ำกัน
มีปลาพยูนสองตัว
แถวนี้มีพยูนด้วยเหรอเสียใจด้วยจะเป็นนางเงือก
สนุกกันไหมเนี่ย
แล้วเบสความพยายามของแก ที่รายการป้า
เนี่ย ประโยชน์ของการเรียนว่ายน้ำตอนเด็กเห็นไหมยายส่งพวกเธอไปเรียนว่ายน้ำตอนเด็ก
ทำไมไม่ส่งตัวเองไปเรียนด้วย
ๆตัวเองไปนั่งเฝ้า
แต่ว่าไม่เป็นนางกลัวเลย
เออโอเค บ๊ายบาย